สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้ พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยาหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายลูดนะคะ ถ้าใครวิ่งใครลูดก็จะมาสองนอยนะคะ แต่ถ้าใครไม่วิ่งไม่ลูดก็จะมาหนึ่งนอยคือ วี ไอ พี เป้ให้เจ็ดศูนย์มันออกศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ถูกหวยด้วยนะคะ วันนี้เป้เจ็บใจมากเลย เป้ให้สี่เก้าเจ็ดมันออกหกเก้าสี่นะคะอือหือแต้มเดียวนะ อ่ะ มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ มาลุ้นกัน เป้ว่ามันสองวันแล้วที่มันเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็แต้มหนึ่งเนาะ วี ไอ พี แต้มหนึ่ง ไม่งั้นก็สามตัวเราก็แตก วันนี้ก็แต้มหนึ่ง อ้าว มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าหวยเราก็แตกเป็นวันที่สองแล้วนะคะ เนาะ มาลุ้นพรุ่งนี้สามตัวจะแตกไหมคะ เป้ว่าสามตัวจะแตกแน่ๆเลยค่ะ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายลูดคือเจ็ดนะคะ เป้ให้เจ็ดแล้วพรุ่งนี้เป้ให้แค่สี่หางนะคะ ใครจะเล่นหางเดียวให้เล่น เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ตัวเดียวนะคะ เนาะ ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เนาะ มาตามอีกวันหนึ่งเนาะ ตามอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้เราจะแตกไปสามตัวนะคะ สามตัวเราจะแตกนะคะ เนาะพรุ่งนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังปังรวยรวยรับเงินทุกคนนะคะ เนาะ เป็นวันโชคดีเฮงเฮงนะคะ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ